ในฉากหลังนั้นเป็น เรื่องราวที่ประเทศไทยกำลังโหมโรง นะ โหมโรงเรื่องการเลือกตั้งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น คนไทย ในช่วงนี้เมษาก็จะได้รับข่าวสารกัน ทางการเมืองกันตลอดเวลานะครับ แต่ทีนี้ ก็จะมาแจ้งให้ทราบว่ามีอีก เส้นทางหนึ่งหรือช่องทางหนึ่งนะครับที่ เป็นพรรคการเมืองแบบ ธรรมชาตินะเด็กแบบธรรมชาตินะครับคือไม่ได้ลงทะเบียนเหมือนพรรคคนรวยทั้งหลาย พรรคนี้เป็นพรรคคนจน ของคนทั้งประเทศเลยนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนฮะแล้วจริงๆแล้วตามหลักวิชาแล้วพรรคการเมืองไม่ต้องลงทะเบียนหรอกนะครับ นะ ไปเดี๋ยวไปอธิบายทีหลังว่าเป็นอย่างไรแต่แจ้งให้ทราบว่าพรรค ที่ถูกต้องเป็นโดยธรรมชาตินั้นนะไม่ต้องลงทะเบียน นะ แล้วมีเบอร์เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามาตรฐานของ บัตรเลือกตั้งนั้นจะต้องมีช่องโหวตโนนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้ประชาชนทั้งประเทศต้องรับทราบว่า ไอ้การจะไปกาเนี่ยมันมีอยู่3ตำแหน่ง นะ3ที่3ตำแหน่งนะไอ้ที่ที่1นั่นก็คือ ทุกคนต้องไปกา เลือกเขตก็คือเบอร์สสนั่นเอง ส่วนไอ้ที่ที่2นั่นคือทุกคนต้องไปกาปาร์ตี้ลิสต์ นะ ส่วนอันที่3นั้นทุกคนกาได้ก็คือช่องโหวตโนนั่นเอง เพราะฉะนั้น ช่องโหวตโนนั้น ที่นี่จะมาประกาศเป็นเบอร์ของพรรค คนจนนั่นเองนะพรรคของคนจนนะ คนจนมีเต็มประเทศ ทีนี้พรรคนี้จะมีชื่อเพื่อให้เป็น ทางการก็คือพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ พรรคครอบครัวไทยแล้วก็เติมมหาอำนาจเข้าไปนะฮะ มหาอำนาจนี้เดี๋ยวจะบอกว่า ทำไมต้องมีแล้วมันเป็นมหาศาลและยิ่งใหญ่ที่คนไทยจะต้อง วันนี้ต้องนึกถึงคำว่าประเทศไทยมหาอำนาจ นะ เพราะที่นี่จะพาประชาชนไปทำการเมืองระดับโลก ส่วนประเทศไทยนั้นเป็นการเล่นนะฮะเล่นการเมืองอันกระจอกแล้วอยู่ภายใต้ เขาเรียกว่าสิ่งจันไรอ่ะสี่จันไรของประเทศไทย ที่มีมายาวนานถึง90ปี นั่นหมายความว่าประเทศไทยยังอยู่ภายใต้การเมืองน้ำเน่าของสี่จันไรนี้90ปี ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ แล้วก็จะเป็นต่อไปอีก4ปีถ้าท่านไปเลือกสส และ ปาร์ตี้ลิสต์นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีช่องทางใหม่ ก็คือ ช่องโหวตโนนั่นเองที่ เป็นช่องของประชาชนทั้งประเทศเลยนะเพราะประชาชนทั้งประเทศจะมาทำการเมืองเองละ นะจะไม่อาศัยสส เพราะเป็นพรรคของคนรวยทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ประชาชนซึ่งเป็นคนจนทั้งประเทศนะครับ ก็จะต้องมาเลือกพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นพรรคของประชาชนโดยตรงเลยแท้ๆเพราะ ทุกคนเป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติพรรคครอบครัวก็หมายถึงว่า บ้านทุกบ้านสมุดบัญชี ทะเบียนบ้านนั่นน่ะมีรายชื่อของท่านอยู่เพราะนั้นท่านเป็นสมาชิกของ ครอบครัวโดยอัตโนมัตินะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสมาชิกของพรรค ครอบครัวไทยมหาอำนาจโดยอัตโนมัตินั่นเองก็จะต้องเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วไปกาช่องของพรรคตัวเองก็คือพรรคก็คือช่องโหวตโนนั่นเอง เมื่อกาโหวตโนนั่นหมายว่า เราไม่เอาพรรคคนรวยละ ประชาชนทั้งหมดเป็น เจ้าของประเทศเองเลยมาใช้อำนาจอธิปไตยดูแลประเทศเองเพราะท่านมีอำนาจอยู่กับตัวเองอยู่แล้ว แต่ท่าน เข้าคูหาเลือกตั้งแล้วไปให้พวกสสแล้วปาร์ตี้ลิสต์หมด แต่คราวนี้ท่านจะให้ตัวเองนี่ความต่างอยู่ตรงนี้นะครับจุดเปลี่ยนจุดหักเห จุดพลิกเปลี่ยนประเทศจุดยกระดับ ปฏิวัติประเทศไทยเนี่ยจุดเนี้ย คือช่องโหวตโนนั่นเอง เป็นช่องเล็กๆที่เขามีอยู่ทุกครั้งอ่ะแต่เราไม่ได้สนใจ เหตุที่ไม่สนใจไม่มีใครมาเสนอแนะก็เพราะว่า ยังไม่มีใครเป็นโสดาบันธิปไตย ดังนั้น มีคนคนหนึ่งเป็นโสดาบันธิปไตยก็จึงมาเสนอแนะให้ใช้อำนาจธิปไตยของประชาชนที่มีอยู่เนี่ยอย่าง ชาญฉลาดและเป็นมืออาชีพและออกผลที่ออกมาคืออย่างสง่าและสวยงาม และเป็นการจบยุคสมัยนะจบยุคตัวแทนลงนั่นเอง นั่นหมายว่าเมื่อประชาชนไปเลือก เบอร์ของพรรคตัวเองคือเบอร์โหวตโนนั่นนะ มันทำให้จบยุคสมัย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยนั่นคือมันทำให้เกิด การ เปลี่ยนแปลงหรือจบยุคของการเลือกตั้งนั่นเองไม่มีตัวแทนแล้วก็ไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นประชาชนเนี่ย ใช้มือถือกดบริหารประเทศเองได้ตั้งแต่ตำบล จังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศ โดยประชาชนใช้มือถือตัวเองนี่แหละครับไม่ได้อาศัยสสพรรคการเมืองเลย พูดง่ายๆมือถือมาแทนสสและพรรคการเมืองและคณะรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ท่านต้องไปเลือกช่องโหวตโนเท่านั้นเอง ทุกอย่างเกมมันเช้งเกมมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยน ประเทศไทยเปลี่ยนใหม่หมดเลย ประเทศไทยอยู่ภายใต้วงจรอุบาท สี่จันไรนี่มาถึง90ปียังออกไม่ได้ ไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใดหรือพรรคการเมืองใดจะพาออกได้เลยไม่มีครับ เพราะฉะนั้นการที่จะออกจากไอ้วงจรน้ำเน่าของประเทศไทยที่ติดลมการเมืองกันมาเนี่ยเป็นเวลายาวนาน90ปีไม่ใช่ติด8ปีนะฮะ ติดมา90ปีไอ้8ปีเนี่ยเป็นผลพวงผลตามมาเขาขยายผล ขยายจนกระทั่งประชาชนชัดเจนแล้วว่าเอ้ยประเทศเรามันไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยเนี่ย นั่นท่านเพิ่งจะรู้เมื่อเมล็ดบันตู่นี่แหละแต่ก่อนหน้านั้นพูดยังไงก็ไม่มีใครฟังเข้าใจฟังไม่รู้เรื่องอะไร ทุกวันนี้เริ่ม คือมีหลักฐานเห็นนะโอ้โห ท่านเห็นท่านก็ไม่อยากเอาแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น ก็ให้มันจบยุคไปเสียนะเพราะต่อไปนี้โลกมันเปลี่ยนแล้ว โลกเขาเปลี่ยนกติกากันใหม่จัด mindset กันใหม่อะไรกันใหม่ก็ปรับ กันใหม่หมดแล้ว ประเทศไทยยังจะเดินแบบเดิมนี่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะประเทศไทย มีลิขิตฮะเมื่อถึงยุคร.10แล้วเป็นยุคสกาวิไล ก็จะต้องติดตั้งของใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล ของใหม่นี่แหละครับ มันจึงจะตรงกับยุคสมัยร.10เพราะมันจะเกิด ยุคศรีวิไลนั่นเองก่อนจะศรีวิไลต้องสกาวิไลก่อนนะครับ สกาวิไลคือติดตั้งของใหม่ก่อนและของใหม่มันให้ฤทธิ์ให้เดชอ่ะให้ฤทธิ์ให้เดชให้ผลอ่ะนั่นแหละจึงจะเป็นศรีวิไลเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วง เปิดตัวของพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อนำเสนอมาตรฐานใหม่ที่สูง สูงสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าจีนสูงกว่าของประเทศไทย มาตรฐานนี่สูง ไอ้มาตรฐานสูงนี่แหละมันเรื่องที่ต้องพูดทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วมันเป็นจุดแข็งเป็นนโยบายของ พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง นะทุกพรรคจะต้องส่งนโยบายขายนโยบายจะ พรรคนี้ขายนโยบายเหมือนกันพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจขายนโยบายเหมือนกันนะแล้วเป็นนโยบายที่ดีกว่าทุกพรรคการเมือง ของคนรวยที่เสนออยู่ขณะนี้ ดีกว่าใช้คำว่า4เท่า หรือ10เท่าก็ได้เพราะว่า ในมาตรฐานใหม่นี้เรียกว่า4อภิลักษ์ไทยนั่นเอง4อภิลักษ์ไทย ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก และเรียกว่า The Four Super Standard Thailand นั่นหมายความว่าประเทศไทย นะครับประเทศไทยมีมาตรฐานของตัวเองแล้วนะ อย่างเช่นที่เรียกว่าสวยงามสง่า เชิดหน้าชูตาประกาศต่อเวทีโลกได้เลยไม่อายเลย แล้วโลกทั้งหลายก็จะทึ่ง แล้วจะมาเดินตามประเทศไทยในอนาคตต่อไปเพราะนั้นเราเนี่ยจะเป็นต้นแบบของโลกเลย เราประเทศเราโดยประชาชนนะประชาชนคนไทย จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับโลกเพราะเราทำการเมืองระดับโลกไง ผมเชิญชวนประชาชนทุกคนมาทำการเมืองระดับโลก อย่าไปเล่นการเมืองของประเทศไทยไอ้เล่นมันไปเล่นอยู่ในน้ำเน่า อยู่ในสี่จันไรนะซึ่งขณะนี้ทำอยู่ นาอยู่พรรคโฆษณาทีวีก็เนี่ย นำกันอยู่เนี่ย นะเพราะฉะนั้นสื่อนี่ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันต้องปรับตัวตื่นใหม่เหมือนกันเป็นสื่อที่จะต้องมาเสนอ สี่อภิลักษ์ไทยซึ่งเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกา นะเลิกเสนอไอ้พวกทั้งหลายที่แนะนำ สื่อก็ต้องรู้นะว่าท่านจะได้เสนอ การเมืองคนเยอะแยะมาแล้ว เวลาให้ความยุติธรรมเสนอพรรคคนจน พรรคคนจนที่ไม่มีเงินไปตั้งพรรคได้นะแต่มี ชุดความคิดหรือองค์ความรู้เนี่ยที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าจีนสูงกว่าประเทศไทย เพราะฉะนั้นสื่อก็ต้องนำองค์ความรู้ของพรรคนี้มาเปิดเผยให้เท่าเทียมกับที่ท่านได้เปิดเผยพรรคของคนรวยทั้งหลาย ส่วนเงินทั้งหลายที่ท่านรับมาจากคนพรรคคนรวยทั้งหลายพรรคคนจนไม่มีเงินจ่ายให้ แต่ เราจะจ่ายทีหลังแล้วมากกว่าคนรวย มากมหาศาลใช้ว่ามากแล้วก็มหาศาลกว่าพรรคคนรวยที่ท่านรับมา เพราะฉะนั้นท่านต้องแสดงสปิริตก่อนพรรคช่องต่างๆจะต้องแสดงสปิริตจิตวิญญาณก่อนว่าท่านให้ความยุติธรรมและช่วยคนรวยไหม ช่วยคนจนไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นพรรคต่างๆถ้าเผื่อว่าท่าน ดูคลิปดูงานผมแล้วเกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบันธิปไตยแล้วก็ สถานีข่าวนั้น ช่องนั้น ประกาศตัวเลยนะฮะด้วยการติดธงสี่อภิลักษณ์ ติดธงสี่อภิลักษณ์ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกาและจีน ติดให้รู้เลยว่าช่องนี้สนับสนุนนะ พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจแล้วก็ยึดมั่นที่จะใช้สี่อภิลักษณ์ไทยซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปอเมริกาและจีน นะ จึงได้ประกาศตัวเป็น ช่องสถานีข่าวให้กับสี่อภิลักษณ์ไทยนั่นเอง ก็คือมาสนับสนุน คนไทยประชาชนคนไทย หรือพรรคคนไทย พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจดังนั้นเมื่อท่านติดธงสี่พิหลักแล้วนั่นหมายว่าท่านไม่เสนอข่าวของพรรคการเมืองคนรวยแล้ว ถ้าเสนอก็เสนอแค่ น่า 30% พอคือไม่มีความจำเป็นต้องฟังอีกต่อไปแล้วนะพรรคคนรวยทั้งหลายเราฟังมาเยอะฟังมาแยะแล้ว นะที่เหลือคราวนี้ต้องสื่อทั้งต้องเปิดเผยองค์ความรู้ใหม่ให้กับประชาชนคนไทยทั้งหมดได้รู้ว่าสี่พิหลักมันเป็นของประเทศไทยของประชาชนคนไทยที่คนไทย จะทำการเมืองระดับโลกไม่มาเล่นการเมืองกระจอกงอกง่อยอันพิกลพิการแสนทุเรศเวทนาและวิปริตวิปลาสผิดเพี้ยนของประเทศไทยที่พรรคการเมืองทั้งหลายเล่นกันอยู่ขณะนี้ และอยู่ภายใต้สี่จันไรที่อยู่กันมาติดกันมา ถึง90ปียังออกจากกลุ่มการเมืองไทยไม่ได้เลย ดังนั้นมันถึงเวลาที่ต้อง ชำระล้างสะสางตัดทิ้งยกเลิก นะไม่ใช้มันอีกต่อไปแล้ว ก็คือทำโหวตโนนั่นเองแค่นั้นเอง ไม่ได้ไปต่อสู้ปกติการเปลี่ยน mindset ของประเทศแบบนี้นะต้องฆ่ากันตายเป็น30ล้าน อย่างรัสเซียต้องตายถึง30ล้านแค่เปลี่ยนระบบระบอบ จีนก็เหมือนกันตาย30กว่าล้านคนนะน้องมาตายข้างหลังอีก30กว่าล้าน จีนล่อเข้าไป70ล้านคนนะชีวิตคนนะแค่เปลี่ยน mindset ของประเทศอะ แต่ประเทศไทยจะทำแบบไม่มีใครเสียชีวิตเลย เหมือนกับร.5ทำเปลี่ยนทาสอะเลิกทาสโดยไม่มีใครเสียชีวิต เราสามารถทำสิ่ง Amazing นี้ได้ โดยประชาชนทุกๆคน นะฮะ ตื่นที่จะมาเป็นคนไทยตัวจริงอ่ะที่จะปกครองประเทศเองละให้สมกับชื่อว่าเป็นคนไทย ไทยสลายทอทหารแปลว่าอิสระ เติมยอยักษ์เข้าไปอิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระอย่างยิ่งใหญ่อิสระอย่างยิ่งยง อิสระแบบนี้ ไม่มีใครปกครองท่านได้หรอกท่านต้องปกครองตัวเองเท่านั้นนี่แหละคือความหมายของคำว่าไทยยอยักษ์ ที่แม้แต่ปอแปลกที่ตั้งชื่อไทยก็ยังให้ความหมายนี้ไม่ได้เลยเขายังให้ไม่ชัดเจนเลยนะ เพียงแต่ต้องการให้เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเท่านั้นเองแต่ที่นี่จะให้ความหมายที่ลึกซึ้งชัดเจนและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนไทยทั้งประเทศ และต่อชาวโลกด้วยและต่อไปชาวโลกจะนิยมคำว่าไทย และจะเรียนภาษาไทยและจะรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นเพราะประเทศไทยจะเป็นประเทศ ถือดุลที่3ของโลก ถือดุลด้านสันตินั่นเองเพราะเราเป็นประเทศพุทธประเทศสันติเพราะนั้น ตำแหน่งของประเทศไทยคือเป็นประเทศถือดุลที่3ของโลก จะไปถือได้อย่างไร จะไปถือได้ก็ต่อเมื่อท่านต้องเปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยน mindset ก่อนทุกคนต้องเข้าคูหาเลือกตั้งกาโหวตโนก่อนเพราะโหวตโนมันเป็นการทำการเมืองระดับโลก เพราะมันจะทำให้สสและ พรรคการเมืองหรือคณะรัฐบาลทั้งหลายมันตายและมีซากให้เห็นด้วยปรากฏต่อเวทีโลกอันนี้แหละการทำโหวตโนคือการทำหลักฐานให้ปรากฏต่อเวทีโลกเพราะเราทำการเมืองระดับโลก เราจะเป็นชาติผู้นำโลกประเทศหนึ่งเป็นชาติมหาอำนาจถือดุลที่3ของโลก ที่สันติด้านสันติไม่ใช่ มหาอำนาจด้าน soft hard power อย่างเช่นจีนกับนาโต้แล้วก็ไอ้จีน ไอ้อเมริกานาโต้จีนรัสเซียพวกเนี้ย คือดุลที่1กับดุลที่2ของโลกนี่คืออเมริกากับนาโต้ดุลที่2คือจีนกับรัสเซีย นะครับ เขาเป็น hard power ทั้งนั้น แต่ประเทศไทยเป็นดุลที่3ของโลกแต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ยคือบทบาทของประเทศไทย เพราะฉะนั้นการจะเกิดบทบาทเนี่ยก็จะต้องมาเปลี่ยนตัวเองก่อนคนไทยต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนประเทศไทยต้องเปลี่ยนประเทศไทยก่อนดังนั้นประชาชนทุกคนต้องไปเปลี่ยนประเทศไทยด้วยการกาโหวตโน เพื่อให้สส พรรคการเมืองตัวแทนของเราเนี่ยมันตายมันจบยุคตัวแทน ประกาศการจบยุคตัวแทนไม่ใช้ตัวแทนอีกแล้วนะ ตัวแทนอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้อีกแล้วพวกสสพรรคการเมืองทั้งหลาย ใช้ตัวจริงประชาชนนี่เองดังนั้นประชาชนจึงไปทำให้มันตายแล้วมีซากให้เห็นด้วยให้โลกได้เห็นว่าซากมันตายดีจริงก็คือใบบัตรเลือกตั้งเป็นโหวตโนหมดนั่นแหละการทำการเมืองระดับโลกและมีซากหลักฐานให้โลกได้เห็นว่ามันได้ตายหมดแล้วที่ประเทศไทย นั่นหมายว่า คณะรัฐบาลไม่มีมันตายที่ประเทศไทย ดังนั้นต่อไปนี้ไม่มีคณะรัฐบาลครับเพราะไอ้คณะรัฐบาลเนี่ยมันเล่นเกมการเมืองกันทั้งโลก จำไว้ประชาชน ทุกๆบ้านจำไว้คณะรัฐบาลของทุกประเทศน่ะมันเล่นเกมการเมืองกัน มันเล่นเกมการเมืองในระดับโลกแล้วเวลามันเล่นกันเนี่ยคนซวยคือใครประชาชน เช่นซีเรียเช่นยูเครนเนี้ยคนซวยคือประชาชนกลายเป็น refugee หรือตอนนี้อย่างน้อยๆเนี่ยยุโรปกำลังเดือดร้อนก็เพราะไปเล่นเกมการเมืองกันเนี่ยอย่างเช่นเยอรมันเนี่ย ไป ไม่เห็นด้วยกับรัสเซียอย่างเงี้ยนะ รัสเซียก็เลย ประเทศกำลังยุ่งกันอยู่เนี่ยนะคนซวยคือประชาชนอะ ลำบาก เห็นไหมนั่นคือเกมการเมืองของพวก รัฐบาลมาเล่นเกมกัน แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นประชาชนดูแลประเทศเองไม่มีคณะรัฐบาลนะไม่มีนะฮะประชาชนดูแลเอง โดยใช้มือถือ กดเข้าไปในระบบ4ฐานอำนาจนะไม่ได้ใช้ระบบรัฐสภาเหมือนอย่างทั่วๆไปที่เขาใช้นะทุกคนจะกดเข้าไปในมือถือเป็นทุกคนเป็นตัวรัฐบาลเลยกดจากมือถือได้เลย นะ ออกเป็นมติได้เลย ทันทีทันใดนั่นเลยเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องใหม่เป็นโลกใหม่เดี๋ยวผมอธิบายว่าระบบการปกครองแบบใหม่เป็นยังไงแต่ตอนนี้เห็นภาพเร็วๆก่อนว่า เฮ้ย ไม่ต้องมีคณะรัฐบาลประเทศนั้นตัดสินโดยประชาชนทั้งประเทศ ท่าทีระหว่างประชาชนตัดสินทั้งประเทศนะกับตัวคณะรัฐบาลมันคนละท่าทีกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกัน แล้วประชาชนทั้งประเทศ ไม่มีใครอยากก่อสงครามกันหรอกนะครับ มันจะต้อง เจรจากันด้วยดีนะเจรจากันด้วยดีนะครับ เอาละเห็นภาพใหม่ไหมฮะนี่คือภาพที่ประชาชนทั้งประเทศ เขี่ยรัฐบาลทิ้งอ่ะพูดง่าย ไม่มีคณะรัฐบาลอ่ะ แต่เป็นประชาชนที่กดมือถือบริหารประเทศได้เลยออกเป็นมติออกเป็นกฎหมายออกเป็นพรบ แก้ประเด็นนั้นประเด็นนี้ด้วยตัวของประชาชนเองด้วยกดมือถือเข้าไปในระบบ4ฐานอำนาจ ฐานที่1คือฐานมือถือนะฮะไม่ใช่มือถือทีเดียวกดปุ๊บเป็นเลยไม่ใช่ ฐานที่1คือมือถือเพราะมันต้องผ่านตัวกรองอีก3ฐานไง3ฐานก็จะเป็นหมู่คณะเป็นบุคคล เป็นสถาบันไอ้สามอันนั้นเป็นอย่างนั้น ถ้าเรื่องนั้นประเด็นนั้นมาตรานั้นหรือโปรเจกต์นั้น ได้รับการ say yes 3ใน4อ่ะ3ฐาน say yes ผ่าน อันนั้นผ่านก็เป็นมติเลยเท่ากับ75กับ25นั่นเอง เนี่ย ไม่เห็นต้องไปใช้สสสสเลย ถ้าใช้สสพรรคการเมืองนะมันเล่นเกมการเมืองกัน ไปเล่นเป็นผลประโยชน์ประชาชนไม่ได้ตรงไปตรงมาเสียประโยชน์เพราะนั้นไม่ต้องไปใช้บริการตัวแทนแล้วเข้าใจไหม ตัวแทนมาซิกแซกไม่ต้องไปใช้บริการแล้วก็เหมือนท่านเลือกทนายเนี่ยทนายตัวนี้มันซิกแซกเรื่องมากโอ้โหมันกินสองทางเงี้ยแล้วท่านจะเลือกใช้บริการต่อไปไหม อันนั้นอันเดียวกันที่ประเทศไทยมันเป็นอยู่พรรคการเมืองทั้งหลายมันเป็นอยู่ มันกินสองทางแล้วมันก็มีสโลแกนคือไม่มีมิตร แท้และไม่มีศัตรูถาวรก็เท่ากับว่ามันพร้อมจะผสมพันธุ์กันหมด ประชาชนไม่ได้อะไรอ่ะอยู่ที่ผลประโยชน์ของพวกมันนั่นเองแล้วคุณจะไปใช้มันทำไมไอ้ทนายสองหัวเนี่ย นะคุณก็ไม่ใช้อยู่ดีคุณต้องเลือกทนายใหม่ใช่ไหมนั่นแหละอันเดียวกันคุณต้องสั่งยกเลิกมันเหมือนกันประเทศไทยประชาชนทั้งหลายก็ต้องสั่งยกเลิกไม่ใช้ตัวแทนแล้ว เพราะตัวแทนเราก็คือทนายทนายคือตัวแทนเราและเมื่อทนายมันเป็นแบบนี้ก็เหมือนกับพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งโลกมันเป็นแบบนี้คุณยังจะใช้เหรอคุณก็ไม่ใช้อันนี้คือสิทธิปกตินะครับไม่ใช่ปกตินะครับ สิ่งที่ผมมันเสนอท่านเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเจ้าของอธิปไตยที่จะต้องปกป้อง ก็เหมือนท่านเป็นทนายที่ผมยกตัวอย่างให้อะท่านเจอทนายแบบนี้ความเป็นปกติท่านก็คือไม่ใช้ทนายเลิกไม่เอาไม่ใช้ ก็เหมือนกันท่านก็ไม่ใช้พรรคการเมืองไม่ต้องใช้ตัวแทนสสเลิกไม่ต้องมีคณะรัฐบาล ก็เหมือนก็ไม่ต้องมีนายทนายนั่นเอง เข้าใจเห็นภาพไหมผมพูดนี้น่าจะเข้าใจนะเราไม่เอาทนายก็ไม่เอาคณะรัฐบาลอันเดียวกันในระดับประเทศอันเดียวกันเข้าใจหรือยัง เมื่อคุณเข้าใจคุณก็จะ คุณจะ เกิดปัญญาขึ้นอ่ะเข้าใจแล้ว อันเนี้ยปัญญาที่เกิดเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นโสดาบันธิปไตยแปลว่าโสดาบันก็คือเป็น มีสามคุณสมบัติหนึ่ง เป็นผู้รู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราก็คือว่าเฮ้ยทนายตัวนี้ไม่ใช่ทนายอยู่ข้างเรา <laughs> นั่นเหมือนกันก็เหมือนพรรคการเมือง มันไม่ใช่ ดูแลพวกเราจริง ท่านจะรู้ว่าแล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ยประเทศไม่ใช่ ที่แท้จริงประเทศ ประชาธิปไตยปลอม ประชาธิปไตยที่ใช้ก็เป็นประชาธิปไตยปลอมเงี้ยแล้วท่านจะใช้ไปอีกทำไมสืบสานมันต่อไปทำไม ถ้าท่านยังเลือกเดี๋ยวท่านก็ไปสืบสานมันต่อ ต้องสั่งยกเลิกเหมือนเลิกทนายอ่ะอันเดียวกัน นะ คงเข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว นะเพราะฉะนั้นเข้าคูหากดโหวตโน นะครับ พอดีมี เสียงรถแห่เข้ามา เอาละเห็นภาพแล้วเมื่อเห็นภาพแล้วทีนี้ ประชาชนก็มาทำการเมืองระดับโลกเลยด้วยการทำโหวตโนเป็นหลักฐานต่อเวทีโลกว่า พรรคการเมืองทั้งหลายไม่มีต่อไปแล้วจบที่ประเทศไทย มาแล้วจะเป็นต้นแบบแก่โลกทั้งหลายว่าประชาชนประเทศอื่นก็อยากทำประเทศไทยเหมือนกัน เขาก็จะอยากปกครองตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาดูประเทศไทยเราเนี่ยเป็นต้นแบบพลเมืองต้นแบบโลกเลยที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ ผมได้ออกแบบทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วอยู่ใน4พิหลัก ท่านก็เข้าไปเรียนรู้ใน4พิหลักนั้นนะซึ่งมันเป็นของที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่าจีนสูงกว่าประเทศไทย เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องรีบชู4อภิลักษณ์ประเทศไทย มันเป็นการรูปแบบการปกครองของคนไทยของประเทศไทยและเป็นของนำโลกต้นแบบโลกเลยเพราะฉะนั้นขอเชิญชาวไทยทั้งหลาย มาทำการเมืองระดับโลกอย่าไปเล่นการเมืองของประเทศไทยที่เป็นอยู่คันนี้ตามหน้าจอทีวีทั้งหลายสื่อทั้งหลายก็เหมือนกัน รีบปรับตัวด่วนยกระดับประเทศชาติยกระดับประชาชนด่วนนะครับขอเชิญครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางใหม่ที่ต้องอัปเดตกันทั้งประเทศ ทั้งสื่อก็ต้องอัปเดตด้วยนะครับ ขอเชิญครับดูรายละเอียดอื่นเป็นตอนๆไป สวัสดีครับ